สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช สนับสนุนตำรวจทำสมาร์ทเซฟตี้โซน สี่จุดศูนย์ บูรณาการกล้องวงจรปิด ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ใบหน้า เฝ้าระวังความปลอดภัย มุ่งพัฒนาเมืองน่าอยู่
เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาในหลาย ๆ ด้านที่เป็นเทคโนโลยี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินี้เนี่ยคือการจำลองห้อง ซี ซี โอ ซี หรือห้องปฏิบัติการณสถานีตำรวจทุกสถานีที่ร่วมโครงการกับเรา ห้อง ซี ซี โอ ซี แบบนี้เนี่ยฮะจะอยู่ที่สถานีตำรวจ โดยที่จะรวมเบ็ดเสร็จสั่งการณจุดจุดเดียวในพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน ลำดับแรกเลย เราต้องเชื่อมกล้องวงจรปิดของทุกหน่วยงาน ตำรวจจะพัฒนาการจัดโซนเพื่อตรวจการพื้นที่ผ่านกล้องวงจรปิด สองตาของตำรวจเนี่ยสามารถดูได้หลายจุด ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจการพื้นที่ สุดท้ายครับ เราต้องนำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วย เทคโนโลยี เอ ไอ ซอฟต์แวร์ที่ช่วยวิเคราะห์ภาพเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการจดจำใบหน้า Face Detection Face Recognition เราแค่ใส่เป้าหมายเข้าไป กล้องก็สามารถจดจำได้ว่าคนนี้เป็นใคร ถึงแม้จะใส่หน้ากากก็ตาม เทคโนโลยีที่สองคือ License Plate License Plate มีความสำคัญยังไงครับ คนร้ายต้องใช้รถผ่านเข้ามามา casing พื้นที่ผ่านออกไป ถ้ากล้องทั่วๆไปในอดีต เราจะไม่รู้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถอะไร หมายเลขทะเบียนอะไร แต่วันนี้กล้องจะช่วยเราจดจำหมายเลขทะเบียนเหล่านั้นทั้งหมด แล้วเราสามารถสืบค้นได้ย้อนหลัง ต่อมาครับ ระบบแจ้งเหตุ เอส โอ เอส กดในพื้นที่ดังคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรงนี้ในพื้นที่พิเศษที่เราร่วมโครงการจะต้องมีเสาสัญญาณ เอส โอ เอส เพื่อบริการพี่น้องประชาชนบริการนักท่องเที่ยว เขาจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โดยตรง เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลต่างๆ จะต้องอยู่ในห้อง ซี ซี โอ ซี แล้วแจ้งให้ Smart Police ที่อยู่ในห้อง ซี ซี โอ ซี เนี่ยเป็นคนค้นหาฐานข้อมูลให้ โดรนตัวนี้เป็นโดรน prototype ต้นแบบที่โครงการนี้เนี่ยสนับสนุนให้ระดับสถานีตำรวจเนี่ยวิจัยและพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม หรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกโดรน วี ทรู สามารถขึ้นลงทางดิ่งได้ และสามารถร่อนได้ ศักยภาพของโดรนนี้คือสามารถบินด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้นาน หนึ่ง ชั่วโมง บินได้สูง หนึ่ง กิโลเมตร พิสัยทำการ ยี่สิบ กิโลเมตร การทำรถ Mobile ซี ซี ที วี Unit คือนำห้อง ซี ซี โอ ซี แบบนี้ไปใส่ไว้ในรถ สามารถเชื่อมโยงภาพ มี เอ ไอ ในการวิเคราะห์ภาพที่อยู่ณพื้นที่ที่รถไปจอด บางทีเนี่ยพื้นที่ที่มีชั่วคราวนั้นนะไม่มีกล้อง รถนี้สามารถที่จะไปแก้ไขอุปสรรคข้อบกพร่องตัวนั้นได้